สวัสดีครับ วันนี้วันสุดท้ายที่เราจะอยู่ในโอซาก้าแล้วครับ เราไม่อยากออกไปไหนกันไกล เพราะพรุ่งนี้ต้องออกไปฟุกุโอกะแต่เช้า ก็เลยหาที่เดินเล่นกินเที่ยวช็อปแถวๆโรงแรมนี่แหละ เพราะในตึกโรงแรมของเราก็มีห้างใหญ่ๆอยู่หลายห้าง ที่เรายังเดินไม่ทั่วเลย ก็ขอใช้เวลาวันนี้เดินเที่ยวชิลๆแบบไม่ต้องรีบร้อนกันดีกว่า เราลงลิฟต์จากโรงแรมมาชั้น สิบสี่ ซึ่งเป็นชั้นรวมร้านอาหารของห้างไดมารูอุเมดะ หนิงอยากกินอะไรเผ็ดๆ เราก็เลยเลือกร้านอาหารเกาหลี KoreanBistroSo เป็นมื้อแรกของวันนี้กัน ทุ่งตรง เธอเถอะคุณหนิงอยู่นี่ครับ ครับเช้านี้เรามา ข้างล่างของโรงแรมนะครับ มาชั้น สิบสี่ นะ ตอนนี้ก็คือโรงแรมเราแกเวียเนี่ยเขาจะมี เป็นแบบมันรวมอยู่ในตึกห้างด้วยฮะ ก็มาหาอาหารกินอะไรกันในห้าง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วก็กินกันมื้อเดียวฮะ รวมกันไปเลยครับ มื้อเช้ามื้อกลางวันนะ ของผมกินเป็น หมูเกาหลีนี่แหละ ผัดเผ็ด เดี๋ยวเราก็รออาหาร
เขาเรียกคาบี้อ่ะ
นะตักคาบี้ก็เนื้อซี่โครง แต่เนื้อติดซี่โครงลองดู อืมแสดงว่าอร่อย โอเค เดี๋ยวรอของ รอของหนิงมาแล้ว เดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดูอีกทีครับ อ่ะของหนิงมาแล้วครับ เป็นซุปกิมจิ อืม หนิงสั่งเผ็ดระดับสี่นะ
มีมีห้าระดับ
มีห้าระดับนะเผ็ดระดับสี่พนักงานเป็นคนมีอายุหน่อยร้องโอ้ร้องโอ้
พนักงานตกใจ
ระดับสี่เลย
ไม่รู้ซะแล้วว่าเราคนไทย
คนไทยกินระดับนี้แต่ไม่ใช่คนไทยทุกคนนะผมก็ไม่ได้กินเผ็ดระดับนี้ มา ไปดูรสชาติเป็นยังไง ครับลงมาอีกชั้นเดียวครับจากชั้นสิบสี่นะมันก็คือห้างไดมารูครับที่เรามาครั้งแล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตครับ ร้านต่างๆที่ชั้นสิบสามของห้างไดมารูกันหน่อยนะฮะนี่เรามาดูที่ร้านแคปคอมนะก็ ต้องบอกว่ามีการจัดร้านใหม่อ่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะเลย ของที่ระลึกของไบโอฮาซาร์ด เหมือนเขาเพิ่งจัดร้านนะครับยังของน้อยๆอยู่นะ เนี่ยเสื้อเหลือแค่นี้อ่าพวกสมุนไพร พวกเครื่องหอมอะไรยังอยู่แต่ฝั่งตุ๊กตาหายไปหมดแล้วครับ ตุ๊กตาแคปคอมหายไปหมดแล้วกลายเป็นพวกแฟ้มพวกอะไรอย่างนี้ไปหมดละ ฮะ แล้วก็เนี่ยเสื้อของ Biohazard Resident Evil ก็ มีลายใหม่มาแต่ก็แบบเหมือนของน้อยลงนะ อันนี้ก็เป็นอ่าอะคริลิกของ Biohazard สี่ Remake มีเสื้อลายหมาด้วยฮะ อันนี้เสื้อ Rockman นะฮะ อ่าได้สินค้า Rockman เยอะหน่อย แต่เป็น Rockman แฮมสเตอร์นะ <laughs> ปีนี้ ของก็เปลี่ยนไปนะครับ แสดงว่าพวกเนี้ย จะใครอยากได้อะไรอ่ะ ต้องมาเจอต้องรีบซื้อไว้นะ เพราะว่าของมันก็จะเปลี่ยนไปทุกปีหรือทุกเดือนนะครับ อันนี้ก็ กระเป๋า Rockman แฮมสเตอร์น่ารักดี กระเป๋าใส่ของ เป็นเป็นพวกปกเกม Famicom ทีนี้เป็นซุ้ม Monster Hunter นะ ก็ลองดูของไปกันฮะ แต่ฝั่งเนี้ยนี่ตอนนั้นเป็นโดเรมอนใช่ไหมตอนนี้เขาเปลี่ยนมาละ น่าจะเป็นเหมือนเป็นพวกร้าน pop-up อะ
นินเทนโดเหมือนเดิมไหม
เนี่ยโน่นอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวลองไปดู
ร้านมีเหมือนเดิม
อ่าร้านวันพีชยังอยู่เหมือนเดิม OnePieceMugiwaraStore ยังอยู่
เป็นแมวอ่ะแมวก็มี
อ่าคาเฟ่แมวน่าจะยังอยู่เนาะ อ๋อ โคตุ๊กตาย้ายมาอยู่ตรงนี้แต่ของน้อยลง ที่ CapcomStore คาเฟ่อุเมดะนะครับ ปีนี้ เขาเปลี่ยนเป็นคาเฟ่ Spy Family นะ หนังที่กำลัง เข้าลงอยู่ตอนนี้ฮะการ์ตูนที่ดังมากเรื่องหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ สินค้าที่ขายก็จะเปลี่ยนจากไอ้คาเฟ่แมวไปหมดเลยนะใครแล้วที่เป็นคาเฟ่แมวตอนนี้ก็ไม่ใช่ละก็เป็นพวกคาเฟ่ของ Capcom อะไรอย่างนี้แล้วนะฮะอ่า ก็เนี่ยของสินค้าเป็นอย่างนี้ เอามีโตเกียวรีเวนเจอร์เลยนะ นะครับอ่ะ ก็เรียกได้ว่า ใครชอบอะไรอ่ะมาปีไหนแล้วชอบก็ต้องจัดกันไว้เลยนะไม่งั้นมันจะเปลี่ยนไปทุกปีนะครับ อ่าวันพีซมูกิวารัสโตยังอยู่ครับ อ่ะพวกนี้น่าจะยังอยู่แหละมาไม่น่าหายไปไหนว่าเขาจัดร้านใหม่นะอ่า
อันนี้มาใหม่เหรอเออจัดใหม่
เนี่ยเขาจัดร้านใหม่นะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะอันนี้
เขาอาจจะไว้ให้เขียน หนังสือไว้ทำกิจกรรมอ่ะนะน่าจะอย่างนั้น ตรงนี้เป็นพวกการ์ตูนเนาะ การ์ตูนแล้วหนังสือกับวันพีซนี้
อันนี้คืออะไร booster pack
Bible card
ไว้ทำอะไร
booster pack เป็นเกมอ่ะไม่รู้นะ
วันพีซ
novel อ่ะ
น่ารัก
จิ๊กซอว์อันใหญ่ซื้อไปต่อได้ อ่าอันนี้เสื้อฟิล์ม
สวยนะ
red มั้ง แล้วสีแดง
น่ารักนะ เฮ้ยลายนี้น่ารัก
อันนี้เป็นเกมสปาตูนก็สวยดี สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เยนใช่ไหม น่าเลย
รูดยาก
อืม
เออนี่ซิปลื่น
อันนี้อะไรเป็นแบบกระเป๋าใช่ไหมสวยดิ
ปลาหมึกเหรออันนี้
เออปลาหมึกทาทาโกะกับไอ้นั่นไง
อืม
สควิดกับ ออคโตพุสใช่ไหมอีกะกับทาโกะ
อืม สายนี้ก็มี ชุดนี้น่ารัก
<laughs> เออชุดช้อนส้อม
อืม เนี่ยแล้วก็มีถุง
มีถุงใส่ให้ด้วยอืม
เออ เออพกง่ายนะอย่างงี้
อ๋อนี่จากเกมสปาตูนสามอันนี้ร่มสปาตูนนะใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
เนี่ย อืม
แล้วเล็กแล้วเบาป่ะเออพับแล้วก็เบานะไม่เบาหวิวเลยนะ
เบาด้วย เอ้ยมีสีนี้มีสีกรมด้วย
เออเป็นเหลืองกับม่วง
สีนี้ก็ตะโกนดี
เออไอ อันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะมันเบา
สามพันเก้าร้อยหกสิบเยน
แล้วก็เป็นเสื้อจากเกมใหม่ๆลายใหม่ๆ
เนี่ยเหรอ
อันนี้น่าจะจากเกมสปาตูนนี่ถ้าซื้อเสื้ออย่างนี้ไปแม่เราว่าทำไมซื้อของขาดมา
สวยเนาะ
อืม ไอ้ปลาหมึกนี่สีสดมากเลย
สีเดียวกับร่ม
อืม เขาเน้นเหลืองม่วงใช่ไหมคู่ตรงข้ามแล้วก็หลารวมๆมีเทนโด เออเนี่ยเสื้อตัวนี้สวยดีลายเมโทรย
ดูเป็นสีทองนะ
เอออยู่ตรงไหนวะ พวกเข็มจักรนาฬิกาใช่ไหม
ตลก
ไอ้นี่ก็น่ารักนะ
ตลกดี พันหนึ่งร้อยเยน
ปลาหมึกอันนี้เป็นโอริกามิใช่ไหมพับกระดาษ <laughs> เออนี่
ที่รองแก้ว
อ๋อที่รองแก้ว
ใช่ไหม
เขาก็ผลิตของใหม่ๆมาเรื่อยๆนะอ่ะนี่มีไอ
มีเพิ่มเยอะเลยนะ
<laughs> ไอตุ๊กตาต้นไม้กินคนนี่กระเป๋ามาริโอ นี่กระเป๋าตังค์
เหมือนเห็นอันนี้นึกถึงพี่ต้า
อืม
พี่ต้าที่ใส่เอี่ยมอะ
นี่แล้วมีใบใหญ่นะก็ลองสะพาย
ฮะ
เออก็เก๋นะได้อยู่นะแข็งไง ผ้าแบบ
ทนอย่างเงี้ย
ผ้าแข็งๆเลยใช่ไหม
อืม
อืม
ผ้าจีนทนอยู่แล้ว น่ารักไหม
เนี่ยใสๆก็น่ารักเลย วันนี้เราสองคนเจอของถูกใจครับ เป็นถุงซักผ้า
มันน่ารักดี
และเก็บเป็นของที่ระลึกได้ด้วยไง ตลกดี ก็มี
แต่ปลาปักเป้าก็ใหญ่ดี
ปลาเป้าใหญ่เลย อันนี้ใส่เสื้อได้เลยอ่ะ
อืม
แต่อันนี้ก็จะใส่พวกชุดชั้นในซักได้นะ
เอาไหนดี
อ่า
เอาอันนี้เหรออันนี้
ได้ เธอเธอว่า
เอาไหน
เราใช้ประโยชน์อันไหนได้มากกว่ากัน
ก็ต้องอันนี้มา
ล่ะ อันใหญ่ใช่ไหม
แต่อันนี้มันน่ารัก
ก็เอาน่ารักเอาน่ารักไปดิ เราเป็นของที่ระลึกอะแล้วก็ใส่ได้ด้วยก็เอาอันนี้ไป
อืมงั้นเอาอันนี้
เออ ได้ละอันนี้ นี่กระเป๋าผ้าเซลด้าเนาะ น่ารักดีนะ แล้วเนี่ย อันนี้มีพัด
เออเนี่ย
เออ สามอันพันเก้าสิบเยนเลยน่ารักสวย
มีมีกี่อันเนี่ย
สามอัน อ่าสาม
อันนี้
ไล่ไล่เดียวกัน กระดุม นี่มีนี่ด้วยนะ
อืม
เน็กไทด้วยนะ เอทงเน็กไทแล้วก็ สมุดบันทึกอะไรเนี่ยคราวนี้มีของที่อยากได้คือนี่เป็นเข็มขัดมาริโอแล้วไม่ได้เอาไป
ได้เข็มขัดให้แล้ว
ปีนี้เลยว่าจะกลับเอาแล้วมันมีลายใหม่เพิ่มด้วย มันจะมีสีน้ำเงินน้ำตาลแล้วก็ดำนะฮะ
อ่ะ เลือกให้พี่เก่ง เนี่ย
เออ
มีสามลายนี้เอ้ยสามสีนี้
ตามสีเนี่ย
เอาสีอะไร
เอาสีไหนดีเรา ให้แฟชั่นนิส ต้าส่วนตัว
เอาสีดำนะ
เออ สีดำใช้ง่ายสุดนะ
ง่ายดี
โอเคได้ อ่ะ หยิบใส่ถุงให้หน่อย
ใส่กับเสื้อผ้าได้ง่าย อืมเอาไปเลย
เอามา
ซิปกระเป๋า
หุ้ยกระเป๋ามาริโอ
กระเป๋าญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ
เออ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
เฮ้ยนี่สะพายได้เลยเหรอ
สะพายได้ไง เออ ก็ใส่คอมพิวเตอร์ได้นะ
แต่มันไม่ค่อยดูรู้ว่าเป็นมาริโอนะเป็นแบบ
เออมันนิดเดียว มีแค่ลายนิดเดียวเอง
เล็กๆแต่เด็กไทยดูแก่นะ
เออ แต่ทำไมยังมันมาริโอไงวะ มันแค่คู่สีมั้ง
นี่ไง
อ๋อ มีนิดเดียวเอง
นี่เล็กๆเออเล็กๆอันนี้ก็อันนี้ก็ลาย
ไม่ค่อยนั่นนะ อันนี้เป็นลายลูกไฟของมาริโอไง
ๆอืมใบนี้พี่เก่งเมลี่ยัง
กระเป๋าใส่เครื่องเดินทางใช่ไหม
อืม
ก็มีแล้วนะ แต่อันนี้มันก็ลายมาริโอเท่ๆดี
อ๋อนี่ข้างในเป็นไง
อ๋อ มันพวกใส่บัตรมั้ง พาสปอร์ตอะไรเงี้ย เออ พวกใส่เอกสารเดินทางไงใช่ไหม
อืม อ๋อรองเท้ารองเท้า
ละอ๋อ
แต่เราใช้อย่างนี้ที่ไทยไม่ได้ร้อน
อืม เพราะว่า
ต้องใช้แบบหัวเปิด
ต้องหัวเปิดหัว เพราะเราเคยใช้แบบมี
เออ
ปิดหัวเท้าแล้วมันร้อนนะเหงื่อออก
จ่ายตังค์ไหมเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ
ไปแค่อาจจะแค่นี้พอพอละ กลับมาที่ Nintendo Osaka อีกครั้งหนึ่งครับ ก็วันนี้ได้ของมาประมาณหนึ่งนะฮะ ได้เสื้อตัวหนึ่งได้ถุงซักผ้าปลาหมึก แล้วก็ได้เข็มขัด อ่า โชว์หน่อยก็ได้ ถุงซักผ้าเห็นไปแล้วเนาะปลาหมึกนะ โอเค แล้วก็เสื้อเนี่ยเห็นคราวที่แล้วแล้วก็นึกว่าอยากจำได้ว่าอยากได้ เป็นเสื้อปิกมินนะครับมันเป็นลายนูนมันน่ารักดีก็ผมไม่มีเสื้อสีนี้ด้วย ก็เผื่อเอาไว้ใช้ได้นะครับแล้วก็ เข็มขัด มาริโอ จริงๆต้องกลับหัวนะเพราะมันเป็นกุปป้ากำลังดิ่งหัวลง
อืมได้มาสามอย่างเหรอ
สะพานได้มาสามอย่าง
อืม
แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยนนะก็ ราคาประมาณนึงก็เป็นของที่ระลึกแล้วก็เอาไปใช้ได้ด้วย
อืม
นะฮะ
แล้วไปไหนต่อ
อันนี้ก็ ก็เดี๋ยวน่าจะเอา ของไปเก็บห้องก่อนเพราะว่านี่มันอยู่ตรงโรงแรมเราเลยแหละ
อ่า อันนี้คือเชื่อมกับโรงแรมเราเลยนะ
ใช่ก็คือคราวที่แล้วเราต้องเดินมาใช่ไหมแต่คราวนี้ลงลิฟต์ลงลิฟต์มาเลย
โรงแรมเราชั้นโรงแรมเราชั้นยี่สิบสามอันนี้ชั้นสิบสาม
ชั้นสิบสิบสาม
อ่า
ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นไปชั้นสิบเก้าใช่ไหมแล้วก็ต่อไปชั้นห้องพักเราได้เลยครับ ที่ชั้นสิบสามห้างไดมารูครับถ้าใครเป็นแฟนๆรถเหล็กนะ น่าจะมีร้าน TomicaShop อยู่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นร้านรถไฟนะที่เมืองไทยเราอาจจะไม่ได้เท่าไหร่ครับเป็นพาราเรลพาเรลช็อปนะครับ ใครชอบรถเหล็กเนี่ย Tomica ก็เป็นนั่นเลยนะก็เป็น store ตั้งเลยอะมาดูกันได้นะฮะสำหรับแฟนๆรถเหล็กนะรถเหล็กคันเล็ก Tomica เขาจะเด่นเรื่องรถ เหล็กคันเล็กๆซึ่งสมัยเด็กๆเราก็เล่นกันมาแหละ แต่แม่ผมก็ซื้อน่าจะเป็นพวก Tomica เนี่ยแหละให้เล่นนะฮะ ขวัญใจเด็กผู้ชาย วัยเด็กทุกๆคนหรือตอนนี้เพื่อนหลายๆคนที่อายุเยอะก็ก็ยังเล่นอยู่นะครับเพราะว่า เขาผลิตต่อเนื่องมายาวนานจริงๆนะ สวยๆทั้งนั้นเลยที่นี่มีรถเครนด้วยนะ แปลกๆดีเขาก็มี collab กับอันอื่นด้วยอย่างมีดิสนีย์นะฮะหรือล่าสุดชินคาเมนไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ย รถแบทแมนรถอะไรก็มีหมด อ่าอันนี้ที่เพื่อนๆผมเล่นกันอยู่นะครับ แล้วจากกันดั้มนะที่ที่ collab กับบันไดแล้วก็นี่ มาใหม่ของโซชิบิเป็น Howl Moving Castle นะ อ่าพวกนี้นะฮะ Spirit Away เครื่องบินหมูแดง แล้วก็แมวของแม่ไว้น้อยคิกิ ที่ห้างDaimaruUmedaนะครับเขาจะมีส่วนที่เป็นร้าน TokyuHands นะซึ่งเป็นร้านเขาขายเครื่อง เครื่องมือเครื่องอะไรของญี่ปุ่นนะฮะแล้วที่เนี่ยมีประมาณสามชั้นนะ TokyuHands เรามาดูกันว่าเออจะได้อะไรกลับบ้านกันไหมดีกว่า วันนี้เป็นพวกเครื่องครัวนะชั้นนี้
นะอยากได้หม้อ
เอา ซื้อเมืองไทยเถอะ
<laughs> อันนี้อะไรผมใช่ไหมถูก
พรม
ถูกนะ
สามพันเยนก็ไม่แพง
เออ ผม ไม่มีลายกุหลาบ สามพันเก้าร้อยเยน
ก็พันกว่าบาท เราจะต้องซื้อพวกนี้ไปใช้บ้างไหมเพราะว่า มันให้กลิ่นหอมไง
ลองนะ อืม
เพราะที่ห้องเรามันจะแบบพอใช้แค่ขวดมันบางทีมันไม่ได้กลิ่นไง
หรือว่าเราชินนะ
เอออาจจะชินไงแต่ในห้องน้ำอ่ะ กลิ่นแรงมาก
เออหนูอยากได้ทรีทเมนต์ผมอะ เหมือนทรีทเมนต์ที่โรงแรมมันไม่ค่อยดีอะใช้ผมแห้ง
ก็ลองดู อืมแต่เดี๋ยวก็เปลี่ยนโรงแรมแล้วนะ นี่ made in Japan นะ
ผ้าเช็ดหน้า น่ารักนะ
พันหนึ่งร้อยเยน
อันนี้รูปอะไรอ่ะ
หัวใจ
นะ แล้วเรามีรูปหัวใจไหม
เพียบเลยไอเหมียวเลย
เอ้ยเป็นรูปหวี
เหมียวเหมียวเลยลิปติก
อ๋อนี่แบรนด์จิลสจวตนี่
เหรอ
เออ ที่เขามีเครื่องสำอางมีเสื้อผ้าขายอ่ะน่ารักน่ารัก
อ๋อ
พันหนึ่งร้อยเยน อันนี้รูปอะไรอ่ะ
หัวใจ
หัวใจอีกแล้วอันนี้รูปอะไรอ่ะ
อีท
ไม่ทำไมทุกตัวต้องเป็นอีนะ
ไม่รู้ว่าเห็นเจอแมวก็ไม่ได้อีทมาเลย
เออลายลายดูดีนะ สามพัน
สามร้อยเยน
สามพันหรือหนึ่งร้อย กระเป๋าเครื่องสำอาง
อืม
ลายดูดีมาก เอออันนี้ก็เล็กนะ อ๋ออันนี้ก็จิวสจวตนะสองพันห้าร้อยเยน
เออ
เนี่ยข้างในดีนะ
ได้ไหม
เล็กดีนะ
yes
น้าจะใช้อย่างนี้ใช่ไหม
เออแม่ซื้อให้ มีลายสนุปปี้นะนี่ยี่ห้อแพลพอแอนโจใช่ไหม
อืม
น่าจะเป็นขัดเท้า
เนี่ยพี่เก่งเท้าพี่เก่งเท้าด้านไหม
ซอฟต์ด้วยนะ ด้านอยู่
นี่เนี่ยมีที่แขวน แขวนผ้าขนหนูในห้องน้ำ
เออ ที่รองโถชักโครกใช่ไหมอันเนี้ย บอกถ้าญี่ปุ่นเวลาหนาวๆมันต้องมีเพราะว่าไม่งั้นมันจะนั่งแล้วเย็นมาก
เมื่ออันนี้มันข้างบนไหม
เออข้างบนไงแต่อาจจะ
ข้างบนเขานั่งข้างบนด้วยเหรอ
อาจจะแบบไว้ให้เข้าชุดกับพวกนี้ไหมให้มันอุ่นๆ
ของญี่ปุ่นสวยเนาะแต่เหมือนเสียดายมันมีแต่แบบปิดหัวนะ
อืม ก็เพราะบ้านเขาเย็นไงเขาเลยไม่ค่อยเขาต้องปิดไว้มันดีถูกต้องอืม
อืม บ้านเราต้องเปิด ขนาดใส่ที่ออฟฟิศยังแบบเหงื่อออก
นี่ก็ที่รอง ชักโครก ขวดแบ่งเล็กๆเขามีขายนะน่ารักมากเลย
อืมเล็กกระจุมกระจิ๋ม
กระทัดรัด
อันนี้ที่บีบยาสีฟันไหม นี่ไง สี่ร้อยเก้าสิบห้าเยน พี่เก่งใช้หมดไหม หรือใช้ความสามารถพิเศษ
ใช้ความสามารถเอาแล้วกัน
เหรอ คนญี่ปุ่นก็ชอบหาอะไรที่มันทุ่นแรง
ไม่แต่เขาเอาไว้ตั้งเออ แต่เขาที่ใส่แปรงสีฟันเท่ดี
นี่นี่น่ารัก
กลับ
เฮ้ยอันนี้แบบพกพาเนี่ยเราไปต่างจังหวัดแล้วเรามีสบู่ก้อนเล็กอ่ะ
เออเขาขายของเล็กๆหมดเลยนะที่ใส่แป้งแบบเล็กๆใช่ไหมอืม
อืมติดไง ปึ๊บปึ๊บของญี่ปุ่นมันจะเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มนะ
เออเขาก็ดีไซน์มาให้เราใช้
อืมอย่างนี้ก็มี มันทำมาจากอะไร
พลาสติกหรือยางอะไรมั้ง
น่าจะพลาสติกไม่ใช่ไม่ใช่เซรามิกที่คว่ำแก้ว น่ารักมากเลย
ปกติที่แก้วที่วางๆมันจะ มันจะติดอยู่กับพื้นใช่ไหมอันนี้เขาก็ดีไซน์มาให้มันติดกับพื้น
อืม มีสีใสด้วย จะเห็นโครง
น่ารักเลย
พันเจ็ดสิบแปดเยน
ตอนที่เราเดินช้อปปิ้งกันอยู่เราไปเจอร้านขนมญี่ปุ่นที่ขายพวก Matcha ซึ่งเป็นของโปรดร้านนี้ตั้งอยู่ที่ชั้นสิบเอ็ดของห้างไดมารูอยู่ท่ามกลางสินค้าแบรนด์หรูของญี่ปุ่นแล้วก็เลยรีบพุ่งตัวเข้าไปกินกันเลย ขนมเรามาแล้วครับของผมเนี่ย กันเองนะสั่งคนละชุด ของหนิงนี่เป็นซอสซอสครีมชาเขียวนะ
เป็นอันนี้
แล้วน่าก็มาแบบ ตัววาราบิ Matcha เนาะ
อืม
แล้วก็จะมี Matcha มาให้
นุ่มมาก
แล้วก็มีชาร้อนมาให้ครับของผมจะเป็นวาราบิโมจิ
นี่นี่อ่ะ
แล้วก็ราดนี่
พี่เก่งชอบนะราดหมดเลย
ใช่เอาไป แล้วก็มี Matcha นะครับแล้วก็เป็นชาร้อนมาให้ นะกินด้วยตะเกียบนะ โอเคเดี๋ยวเรากินกันก่อนเนาะ ขนมของที่นี่อร่อยถูกปากมากกินแล้วทำให้นึกถึงรสชาติแบบเกียวโตแท้ๆที่ Matcha จะมีความเข้มข้น ใครที่มา Osaka แล้วอยากกิน Matcha แบบเกียวโตก็มาที่ร้านนี้ได้เลยไม่ต้องไปไกลถึงเกียวโตรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ร้านนี้มีชื่อว่า Sayoyuri หรือ TeaHouseYuri ซึ่งเป็นคาเฟ่ Matcha ที่ถูกจัดให้เป็น The Best ของ Osaka อยู่ในห้างไดมารูนะครับร้านนี้อยู่ชั้นสิบเอ็ด แนะนำเลยสำหรับคนชอบขนมญี่ปุ่นมากินกันได้เลยนะครับมาถึงก็ต้องสั่งคนละเมนูนะฮะแต่ คนไทยก็เดี๋ยวกินด้วยกันได้แหละเนาะ เปิด สิบเอ็ดโมงครับผมปิด เอ่อถึงทุ่ม last order คือหกโมงครึ่งครับมามากินกันร้านนี้แนะนำจริงๆ ในห้างไดมารูนอกจากสินค้าแบรนด์ต่างๆแล้วก็ยังมีการจัดแสดงงานศิลปะให้เรามาเดินดูกันได้เพลินๆและก็มีพวกงาน handmade ที่เป็น Made in Japan ใครที่หาของฝากหรืออยากหาของใช้เครื่องประดับ ที่เป็นของญี่ปุ่นแท้ๆให้ลองมาเดินดูที่ห้างนี้กัน น่าจะเจอของที่ถูกใจแน่นอน ปีนี้ปีมังกรครับเพื่อรับปีมังกรเนี่ยเราก็เลยอยากหาของที่ระลึกเกี่ยวกับปีมังกรกลับมาเราไปเจอเด็กขี่มังกรครับที่ทำจากผู้ผลิตเครื่องปั้นดินเผายากุชิกามะที่มีชื่อเสียงเก่าแก่มายาวนานของญี่ปุ่นเนี่ยเขาดีไซน์มังกรได้น่ารักมากแถมราคาไม่แพงแล้วพนักงานเนี่ยยังใส่ใจห่อให้เราอย่างดีครับเพื่อให้เราเอากลับมาไทยได้อย่างไม่แตกหัก
อยากได้ตัวนี้อยากได้กิบะ อยากได้ตัวนี้
อ่า มีจิงโจ้มีแรดด้วย
จงได้จงได้จงได้
อ่าได้ตัวไหน อ้าวเป็นสีเข้ม
ตึงตึงตึงตองตองตองติ้งติ้งติ้งตอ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 ง
ตองตองตอง
อุ้ย
ได้เสือ ไอเสือนอน เสือนอนกิน
เสือนอนกิน โอเค
<laughs> อ่ะ แล้วก็
มันตลกดีอะดูดิ
เออแต่แต่อันนี้โซฟาเนี่ยอันไหนก็ได้
เออน่ารักทุกอัน
อยากแต่อยากได้แต่อยากได้อัลปาก้ากับคาปิบาร่าอะไรก็ได้
อยากได้อันนี้เออ
สองร้อยเยนเอง
เออ
หมุนทักสองตัวก็ได้
ตึงจะดึง
อ้าวคาปิบาร่า
เฮ้ยคาปิบาร่า ตึง หวังว่าคงไม่ซ้ำกันนะ
อ้าวซ้ำเหรอแง่
หวังว่าคงไม่ซ้ำกันนะ
แง่ ครับสวัสดีครับตอนนี้ เรากลับมาดู โรงแรมที่เราพักปีที่แล้วนะโอซาก้าไดชิโฮเทลซึ่งเขาบอกว่าเขาจะ renovate นะฮะนี่ก็ renovate จริงก็คือปิดไปทั้งตึกเลยแต่ว่าโรงแรมที่เราพักคราวนี้แกรนด์เวียโอซาก้า อยู่ตรงข้ามกันเลยก็คืออยู่ตรงนี้ฮะตรงห้าง ตึกบนห้างไดมารูนะมันคือตึกเดียวกันเลยเพราะนั้นห้องเราเวลามองมาเนี่ยก็จะเห็นแกรนด์เวียเนี่ยจากแกรนด์เวียเนี่ยก็จะเห็นโอซาก้าไดชิโฮเทลที่ซ่อมอยู่ด้วยนะครับเนี่ยมองจากห้องเรามาชั้นยี่สิบสามเนี่ยก็จะเห็นเนี่ย ศาลาตรงเนี้ยไกลๆนะฮะตอนเช้าๆก็จะเห็น บรรยากาศของผู้คนกัน วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมที่เก่าฮะเพราะเพราะมาครั้งที่แล้วเราก็ประทับใจก็เลยอยากกลับมาดู แล้วบอกว่าถ้าใครมาเนี่ย พักแกรนด์เวียโอซาก้าเนี่ยสะดวกมากกว่าตรงโอซาก้าไดอิชินะ แม้จะเดินถึงกันได้นะเพราะว่าตรงโอซาก้าไดอิชิเนี่ย อาจจะไกลสถานีอะไรหน่อยแต่แกรนด์เวียเนี่ย เลี้ยวซ้ายออกมาเนี่ยสถานี เจ อาร์ อยู่ข้างหน้าเลยนะครับแต่ว่าโอซาก้าไดอิชิเนี่ยจะใกล้กับพวก metro มากกว่านะก็ลองเลือกกันดูนะฮะ แต่ว่าเออเนี่ยใครอยากช็อปห้างไดมารุอะควรจะพักที่แกรนด์เวียมากๆเลยนะโอเค เดี๋ยวพวกผมไปหาอะไรกินกันละเย็นนี้สำหรับใครที่มาแล้วเงินสดไม่พอนะฮะเราสามารถเอาบัตร เอ ที เอ็ม ของเรานะแต่ต้องเป็นบัตรเดบิตนะครับผม ที่เป็น Visa หรือ Mastercard เนี่ยมากดได้ที่ เอ ที เอ็ม ของเซเว่นนะ ก็ถ้าเป็นของเมืองไทยก็จะมีค่าธรรมเนียมประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทแล้วก็ ถ้าเกินถ้าเกิน สองหมื่น เยนก็สองร้อยยี่สิบบาทนะฮะถ้าหมื่นเยนก็แค่หนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ยก็มา เนี่ยหาสัญลักษณ์เนี่ยครับเซเว่นแบงค์ นะ มากดเงินกันได้นี่คือผมใช้เงินไปเกิน เกินที่คาดคิดก็เลยมากดเงินสดเพิ่มไปก็ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของเรานี่เลยนี่แหละนะครับแต่ต้องเช็คบัตร เอ ที เอ็ม ของเราดีๆว่า อ่ามันเป็นบัตรเดบิตแล้วก็ใช้ได้ไหมก่อนนะครับผม ตอนนี้ วันนี้สรุปแล้วไม่ได้ไปไหนฮะช้อปปิ้งกันอยู่แถวโรงแรมนี่แหละเออมีร้านหนึ่งครับถ้าใครมาญี่ปุ่น แล้วอยากจะแนะนำครับชื่อห้างมาที่ห้างลูคัวนะแล้วก็ร้านนี้ชื่อลาโคนะครับผม อ่า ร้านนี้เสื้อผ้าถูกมากนะแล้วก็ตัดเย็บดีนะครับคือผมกับหนิงเนี่ย มาเดินช็อปช็อปแล้วก็พบเอ้ยมันมีก็เสื้อหนาวเสื้ออะไรเงี้ยเยอะเลยนะ แล้วราคาถูกมากเนี่ยช็อปกัน สองคนไปแบบว่าห้าหกชิ้นอ่ะ ก็ยังแค่ หมื่นกว่าหมื่นหนึ่งพันเยนนะครับผมรวม tax free ไปนะ เป็นอีกร้านหนึ่งฮะที่ถ้าใครอยากได้ของดีราคาถูกนะลองมาดูร้านนี้เลยนะครับลาโคครับ ครับ วันนี้ลืมครับ อ่ามื้อเย็นฮะเรามากินบุฟเฟ่นะขาปูกันที่ อันนี้ฮะเซ็ตละ เจ็ดพันห้าร้อย เยนนะรวมภาษีแล้ว ราคาประมาณ หกพันแปดร้อยสิบเก้า เยนนะพอรวมภาษีก็เป็น เจ็ดพันห้าร้อย เยนก็จ่ายเน็ตๆครับต่อคนนะ ก็ชื่อร้านชิโซซันใหม่นะอยู่เนี่ยไดมารูชั้นสิบสี่นี่แหละเป็นบุฟเฟ่นะฮะนอกจากขาปูเนี่ยเราก็มีแบบกินบุฟเฟ่ได้หลากหลายเลยแต่ถ้าใครจะกินบุฟเฟ่อย่างเดียวไม่กินขาปูเนี่ยนะ ก็แค่ สี่พัน เยนนะครับแต่แนะนำว่ามาเนี่ยให้กินขาปูเถอะ โอเคจบภารกิจ อาหารการกินโอซาก้าในวันนี้เท่านี้ฮะเดี๋ยว เรากลับห้องกันแล้วครับผม ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จที่ไดมารูชั้นสิบสี่ใช่ไหมฮะตรงอุเมดะเนี่ยก็ เราก็สามารถกลับโรงแรมด้วยการ ขึ้นลิฟต์เนี่ยไปชั้นสิบเก้า แล้วก็ไปต่อลิฟต์ที่ล็อบบี้โรงแรมนะครับ
อันนี้ชั้นอะไรนะ
สิบสี่ อาหารไดมารูจะมีชั้นสิบสี่กับชั้นสิบหกใช่แล้วก็ชั้นสิบเก้าที่เป็นอาหารโรงแรม แล้วกดชั้นสิบเก้าแล้วก็เดี๋ยวเราก็ ก็คือชั้นสิบเก้าเนี่ยคนอื่นจะขึ้นไม่ได้ก็เฉพาะว่าคนอื่นขึ้นได้ชั้นสิบเก้าแต่หลังจากชั้นสิบเก้าไปแขกโรงแรมเนี่ยต้องมีคีย์การ์ดถึงจะ ขึ้นไปได้นี่ก็ ชั้นสิบเก้ามาก็จะเป็นล็อบบี้โรงแรมแล้วก็เราเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วค่ะไปลิฟต์ขึ้นโรงแรมไม่ขึ้นห้อง
ขึ้นห้องได้เลยเนาะโอเคครับ ขึ้นห้องแล้วครับ พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปฟุกุโอกะเพื่อเริ่มทริปภูมิภาคคิวชูในอีกหกวันต่อจากนี้ เราจะไปที่ไหนกันบ้างติดตามกันได้ในคลิปต่อๆไปของเรานะครับ